สวัสดีค่ะ ช่องเสียปุ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ยังตอกเด้อค่ะ เด้อคุณยาย
สวัสดีสุภูสุคนครับพี่น้องฟังไป สวัสดี FC กอกแต้สตูดิโอครับ
วันนี้ อ่ะ
สวัสดีครับยังต๊อกนี่
อืมคุณแม่ยังตอกเด้อค่ะเด้ออันอันนั้นพี่ซ้ายป่ะพี่ซ้ายยังตอกค่ะ
น้องชายน้องชาย
น้องซ้าย น้องชายนะคะวันนี้มาธุระอันเอาเงินเดือนมาจ่าย <laughs> บ่อยากจ่ายให้ยังตอกโดยตรงนะคะ
เป็นยังครับหัวใจโดยตรง
มันสิเมาบ่
มันสิบ่เหลือ
มาฮอด
มันสิบ่ฮอดมันสิบ่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ
อืม
บ่หลายดอกแบ่งกัน
ในการใช้
แบ่งกันใช้แต่ว่าของเดือนก่อนๆนั่นซื้อเสื้อให้เราซื้อเสื้อผ้าให้เรา
ไว้จักบาทซื้อซื้อเสือไว้จักบาท
เออเบิดเกือบ2,000นะ
อืม
เบิดเกือบ2,000อยู่ค่ะซื้อเสื้อผ้าให้เราแต่ว่าเดือนนี้กัน
ให้ก็บ่ย่างแล้วให้
แม่น
เมาคู่มือแล้วลาเมาแล้วก็ลาหมู่บ่หวัด
เอ่อ
เออว่า
ให้น้องซ้ายเราขายเอาค่ะ
หม้อกระหายมั่ว
เมาเมาแล้วเบงไหนก็
เมาก็ลาหมู่เว้ยหายหมู่
อืม
คือเปียกบ่กล้าหายแต่ผมไม่นะคันผมอยู่จังเงียบ
เออ
อืมสอหอสอหอ
สหอนะคะ
ทอสอหอไปคุ้มย่ำเมา
แต่ว่ายังตอกเราว่าบ่ต้องให้ผมดอกเดือนนี้เอาไปให้แม่ ให้เราไว้ซื้อปุ๋ยว่าซั่นว่า
สืบปุ๋ยใช่นะใช่เขา
แม่นเราก็คิดดีอยู่
ทอใช่หน้า อืม
แล้วว่าบ่ให้เจ้าดอกยังตอกเพราะว่าไปอยู่นั่นก็พอได้กินอยู่ถ้าว่ากินเหล้าอะนะก็พอได้กินอยู่กินซ้ำใด
กินจนผาก
ว่าจะให้กินได้
ซ้ำหนึง แต่เอามานั่งมานั่งข้างคุณยาย
ผมยังมาหันสวงให้เดียวนี่ ว่านผ้าหนองมันไปออกมาใส่
เพราะเพิ่นไปกินท้องเหมือเลย
จ้ะกินนั่นกินกันอย่าอย่าไปกินอีหยังหลายเพราะอยู่นั่นก็ซื้อกินอยู่อะค่ะแล้วสิเอา
เรา
จะพากันกินได้เรานั่น
สวัสดี
มันก็ได้กินแน่นิดๆหน่อยๆอยู่ค่ะมันอยู่หลายคน
สวัสดีหลวงปู่เว้ย สวัสดีหลวงปู่
แม่น
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะเพราะว่าก็ซื้ออยู่เสียปุ๊บก็ซื้อแน่นิดๆหน่อยๆพอขวดนี่ละค่ะ
จักไปหมุนอีหยังมาจักซื้อมาอีหยัง
บ่ได้ว่าอีหยังหลายดอก
เอาไปไหวกี่ล่ะ
อยู่หลายคนมันก็แบ่งกันกับผู้ละเป๊กสองเป๊กนี่ละ
กินเขากินเขาวแซ่บนี่
งานจ้ะ
โอ้เพิ่นมาส่วนท้องเหมือเลย
โอ้คือดีแท้
อืม
ว่าแม่บอกแล้วจะกินได้เรื่องใจห้องสิตายแล้วว่าซั่นที่อยากกูอยู่แล้วพาละเด้อเท่านึงนี่
เออ
กระเพาะทะลุนี่
บ่ได้พาเราเจอนี่คลินิกทานโดดนะ
กินหลาย
เออ
โอ
คน้เชื่อนี่คือตายโลดนะเธอนี่
ยีได้บ่ตอนนี้
โอ้
กีด้วยครับ
ย
เรียบร้อยก็สิว่าติ
อืม
เรียบร้อยไปแล้วที่เนี่ย
อาจารย์แปะกีโดดนะ
เออ
มันอยู่ใกล้จานแปะอยู่
การรักษาสุขภาพอะเนาะค่ะตัวเราเองเนาะ
นี่จังว่าแม่บอกแล้วมันสิยากแม่อีก
อืม
อืมดูแลตัวเองหั้นแหล้ว
อืมอยากอายอยากน้อยแล้วสิก่อนก็น้องอายเด้ไปเฝ้า
อืม อืม
อืม
ย้อนกินหลายกินบ่กินเขาวนี่นะกินแบบว่า
ลุกขึ้นมากินลุกขึ้นมากิน
ไอ เออ
จนได้ลงมาแต่กรุงเทพไปผม
เพิ่นไปอยู่
เออ
ไปกีนะมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นโมไปหายซ้ำบ่อยหวานเฮ้ย
อันนั้น เพิ่นเพิ่นไปอยู่น้ำสีน้ำเขานั่นน่ะ
เออ
จนนาย
เออเออ
เขากินเอาว่าสัน
อืม
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดงานนั่นอยู่อยู่ฝั่งโน้นบาดนี้
แม่แม่นกเขาอยู่นี่ไปแต่จัน
มัน นี่แต่
ตุบนี่
อันนั้นเปลี่ยนออกก็จัก
บ่แล้วมันว่ามันบ่จักคือกัน
เอาบ่จักคือกันได้แม่ก็บ่จักเด้
ไผมาเอาตรงนี้คนเอาล่ะ
อืม
โมโหคือกัน
พอดีอยู่นั่นเราก็ได้กินข้าวอยู่ดอก
คน
เพราะว่าเสียปุ๊ก็เฮ็ดกับข้าวกับทีมงานกินทุกมื้ออยู่
โอ้พอขั้วเลยนะมันดึงเขา
เลาก็เป็นพ่อครัว
ไปได้สอบไปดึงเขาเอง
นำเดี๋ยวเนี้ยค่ะ
เขาคู่เฮ็ดขั้วเก่งอยู่โพดว่ามันผู้หญิง
อืม
อื
เฮ็ดกับเขาวกับน้ำเป็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
คันว่าคันว่าเมาเฮ็ดดีคัก
อืม
คัก
ดีโพด
เออ
จักเบิด
คันเมาแล้วหมาบ่แดกดอก
เรียกงานการสั่ง
คันเมาว่า
เรียกงานการสั่งจักเบิด
หมาเข้าป่ากันโลดนะคันเมา
คันเมาแล้วเป็นเป็นอีกอย่างหนึงเลยบัดนี้
เออ
แม่นถ้าเมาแล้ว
เป็นคนละอย่างโหลดเป็นคนละคนไปโหลด
เออ
ก็บ่กล้าเว้ากันในยามเราเมา
มือ จังว่าผมว่ามื้อใดแล้วไอ้ยินที่เจอมึงซั่นตอนมึงเมาดูๆว่า
คันคันบ่เมานี่เอาไม้แย่ก็บ่จริงเนี่ย
ที่เจอยินเจอ
ถ้าเมาลิ้นก็บ่ค่อยกล้าเว้านำดอก ถ้าว่าเมาอะค่ะ
คันเมาบ่ต้องถามเอาเองเบิด
ถ้าถ้าบ่
จักวัตถุอย่างเนาะ
แต่ก็ตัวอย่างเออ
ถ้าบ่เมาก็คุยนำอยู่แต่ถ้าเมาแล้วก็บ่กล้าคุยนำปานใดผู้ใดก็ผู้ใดก็ช่างล่ะ
เขาพา เขาพาเว้าเรื่องเครื่องบินก็ขี่เครื่องบินนำเขาหั่นแหล้ว
ดีแล้ว
คันพาซกมวยก็ซกมวยนำเขาหั่นแหล้ว
เนี่ย
เออ
เราเรียนยังก็เฮ็ดได้เบิดนะ
มันพาบวชก็บวชนำคือกัน ก็ไปนำได้เบิดเด้นั่น
ไปว่าไม่เบิด
ก็บอกเราอยู่อย่าสะเมาหลายอย่ามาเว้นก็เพื่อผู้นั้นผู้นี้ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเขาก็แบ่งให้ใช้ได้บ่หลายแต่ก็แบ่งกันนะคะถ่ายคลิปถ่ายหยังเรามี FC เด้อ
ผู้อั่น
ยังตอกอะ
ผู้จัดการมารับกันคุมื้ออยู่ตัวผู้จัดการเชน
เฮ้ยการนะ
ผู้จัดการเพิ่นแม่นเฮ็ดอยู่บ่
เห็นว่ามาหาพี่นี่แล้วมาบ่เห็นเอาแต่ผมโทรนำว่าหาเอา
เออมารับกันเด้
อืม
ผู้จัดการเชนมารับกัน
ป้ามันก็บอกบอกกันนะมื้อนั้นก็ไปเก็บผักที่พุ่นที่ห้วยพุ่น
โอ้ยแล้งหลายค่ะ อุบลเขาหน้าแล้งเต็มโตแล้ว
ร้อน
ครับ
แดด
ลมแบบลมมันร้อน
ลมก็ร้อนๆแดดก็เบิ่งเอาค่ะ
ได้แดด
กำลังแดดแล้ว
โอ้
มันเดือนสี่แล้วเด้เดือนสี่
ยเบิ่ง
อืม
สิบ่จ้ะ
ได้แดด
จักหน่อยก็เขาจะดูร้อนเขาได้จักหน่อย
แม่น
ว้า
ลมมาได้จักหน่อย
ย่าก็เดินหา
อันบ่เป็นตาย้านบ่เนี่ยค่ะยามมีพายุมานี่มัน
บ่
เนี่ยมันตัด
บ่
บ่ครับ
ตัดลงมาแล้วนะ
บ่เป็นหยังหรอก
ไม่เหนือเคียนี่กกแต่เนี่ย
แต่ถ้าบ่มีร่มนี่ก็คือสิร้อนแรง
มันเป็นหยัง ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
โอ้ ย บ่มีหมองอาศัยเลยแหล้ว
ต้องมองออกเรื่องฮ้อน
นี่
อาศัย
ก็ประกอบมันตัดทิ่มอยู่นี่
ต้องกอดฟัด
ที่กี้มีมันก็กอก็ค้ามแม่ก็ตัดออก
ก็กวกประกอบลายหนึง
อืม
อ้าวคือได้ตัดบักออกบักกอกทิ้งคะ
มากอก
สูงมันอยู่ติด
มันสูงแฮง
มันสูงได้แม่อยาก
อยู่ติดปาก
มันอยู่ติดบ้านนี่นะ
เวลา
เราตัดแต่ปลายมันออกบ่ได้ติให้มันได้ปลงใหม่จั่งซั้น
โอ้โอ้ยบ่
โอ้มัน
บ่ได้ติหนิ
ปองหรอก
มันนั่นแหละมันใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้ว
ใหญ่เกินหน้าตาเลย
อ๋อ
ต้นน้อยมันได้อยู่มันเกิดอยู่นำมันนี่แม่เอาไว้อยู่
หน่วยมันหลายอยู่บ่คะลูกมันดกบ่
โอ้ยยามหน่วยนี่โอ้
โอ้
มันเรานี่ตั้งแต่ดี
วาน
ตก
บ่ได้นอนเอาลูก
ฟ้าพานอนเนี่ยมันขึ้นจะเสือตาย
เอาอยู่ให้นอนวะ
เสียดายเสียดาย
อันนี้สิได้มากอก
เสียดายบักกอกหนูตำบักหุ่งกินตลอดเด้เสียดายบักกอกเลยค่ะ คือจั่งต้นมะขามล่ะแต่กี้เขาก็ตัดกันเบิดนำไร่นำนาทุกมื้อนี้หาก็บ่ได้เขาก็ซื้อกันบัดนี้ซื้อกันขายกัน
ตัดเฮ็ด
แม่ก็ตัดทิ้งแล้วเลยนะคะต้น
ตัดเฮ็ดเคียงวะน่ะ
นี่นี่เลยตัดออกมีอยู่ละวานนี่
อยู่ไกลบ้าน
ปลูกว่าไก่โพดบานเมื่อคืนว่าโอ้แม่คือปลูกไก่หวานโพดเด้อหวาน
อืม
มันใหญ่แล้วมัน
มันตัดออกแล้ว
ที่ที่ที่จะ
ใหญ่แล้ว
อืม
ให้คะเนี่ยของแม่เนี่ย ที่
ที่บ่
จ้ะ
ที่เกียด
อ๋อ17โอ้สิมีมูลนำเพิ่นอยู่เดะล่ะน่ะสิได้มูลอยู่ตั่วน่ะ
นี่เรียงให้เราเด้ผู้นั้นต้องไหลทำไหลไปได้เด้
โอ้แบ่ง
อ๋อ
ผู้ละสามละสามไปได้เด้
ให้เรียบร้อย
อ๋อ
เอาทำไมคือตั้งแต่แบ่งอยู่วะ
คุณยายมีลูกจักคนคะ
ห้า
ห้าคน อืมค่ะได้อยู่
ผู้ละสามละสามไปเลยเด้
เออได้อยู่แต่เอามีมูลอยู่ตั่วน่ะยังต๊อกมีมูลอยู่เด้อค่ะ
เออ
เด้อ
โอ้ยม่วนอยู่เลยใส่ม่วนมันจะบังเลย
นั่นเด้ ของเพิ่นนั่นเด้นั่นเนี่ย
อ๋อติดถนนพุ่นบ่
แม่เฮ็ดให้ นั่นน่ะเด้เด้
มองจกสาอันบ่นั่น
เออเฮ็ดไปได้เลยนะ
โอ้พุ่นครับบนติดถนนเลย
ติดถนนเลยบ่คะเนี่ย
ที่ถนนน่ะนะ
โอ้
อ๋อแม่แม่ให้ติดถนนทุกคนบ่คะหรือว่าจั่งใด
เออบ่อันนั้นไอ้จอยยี่ข้างใต้น่ะทุกคนยี่ใต้ใต้ลงไปเรื่อยต่อยลงไป
อ๋อ แต่แต่แต่
ลูกชายใหญ่เด้
เรื่อยแล้ว หน้ามันยาวลงเมืองคุณนะ
อ๋อแต่ว่ามีถนน
เออจะว่ามีถนนอันนี้น่ะต่อยเขาแม่เฮ็ดเออต่อยเขาเขาเนี่ยเรียบร้อย
อ๋อ แม่เฮ็ดถนนไว้อืม
แสดงว่าลูกชายนี่ฮักฮักแห้งก็มวยนี่เด็ดทิศทาง
ฮักแฮงกว่าหมู่อยู่ได้ที่ติดทางปะโถ
บ่ธรรมดาเด้นี่
เมื่อนจกใหม่ของเพิ่นหั่นน่ะ
อ๋อ
จกไว้บ่คะ
จกสาวจกสาวบ่นี่
เขาจะเอาดินออกโกยดินออกมันนั่นสูงได้น้ำบ่อยู่น้ำมันบ่คง
ตะกี้มันสูง
มันสูงแห้ง
อืม
มันสูงแห้งก็ได้ให้เขาเจ้าเอาดินออก
ตก ฝนตกแห้งวันนี้ก็บ่มีน้ำ
โกยดินออก น้ำบ่ขาด
มันซึมไปหน้าฮะ
เออ
อืมจกอันติดถนนเลยบ่คะ
ซึมไปหน้าครับ
นี่แน่นี่นี่เรียนของเพิ่นน่ะจกใหม่
อ๋อคือบ่จกกันไต่ลงไปอีกจักหน่อยติ
โอ้ยลงไปขอโทษขอโทษ
ให้นาซื้อไอ้เขาขวดเฮ็ดให้นา
เฮ็ดให้น่ะ
อ๋อบ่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 ได้จกเลิกกันบ่คะ
บ่
เป็นครับทิศทางพี่โตเปิด
เฮ็ดเป็นที่น่ะ
อาทาน
เพราะว่าตะกี้มันสูงมันสูงไปหน้า
น้ำบ่ค่ะ
เอ้ามันคือสูงหนิดินมันบ่ค่อยเสมอกัน
ข่อยนี่เด้
เน่นั่นนั่นนั่นร้านร้านน่ะมันมันหน้าตอนเดียวกันนั่น
เนาะ อ๋อ
เขาแบ่งให้ร้านน่ะ
อื
มัน
ม
ตอนนั้นเป็นอันหอมเนาะลงไปพุ่นื
อ ม
บานนี้มันก็ไหลค่อยลงไปใส่เขาบัดนี้มัน มันตำทางไหน
อ๋อจ้ะ
ทางนี้มันหนามบ่ค่ะไม่ได้
แม่น
จังว่าเลยเอาเอาดิน
ที่ทางนี้มันเป็นโนนเนาะแล้วก็เป็นก้อนหินนำ
ไปกินเป็นหอมหอมบานนี้ตันตันขึ้นมันก็อ่อนขึ้นมานำอ่อนขึ้นมานำตีมันเป็นหองน่ะ
จ้ะ
แต่พอแต่แม่เฮาก็เป็นหองมันหอม
อืม
ขนาดเขาขวัญนี่คือก็บ่ก็ยัง
มันเป็นหอมเด้อตะเกียบมาเนี่ยก็มาตันตันขึ้นตันเพิ่นก็เฮ็ดไปไทยเป็นไทยขึ้นมามันก็คือ
เจอเจอหินดาน
นี่ล่ะค่ะ
อ่อนขึ้นมา
ยังต๊อกเลาก็รู้จักความอยู่เงินเดือนเดือนนี้ก็เอามาให้แม่ซื้อปุ๋ยซั้นว่า
โอ้ ได้จักบาทได้จักบาทเงินเดือน
อ๋อนี่เด้อเอาว่าเอากันให้เลาติอุ๊ย้เว้าตั้งโดนน่ะคือบ่ทวงลืม
โอ
นี่เด้อจ้าของอลินกับของเสี่ยปุ๊นี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวๆถ่ายรูปได้จักบาท
เอาถ่ายแค่รูปบ่โอ้ยเพิ่นสิบ่ว่านั่นเด้
เอาต่อกันมา
นี่เด้อค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งเงินเด้อ
อันนี้นี่ฮะอ่าพอได้ใส่เอาให้เมีย
ค่ะ จ้า
คันเอาไว้ครับเจ้าของนี่มาเครื่องทางพอพอเครื่องทางเดียวครับเด้อเดี๋ยวครับไปซื้อเราเออมาทีมพี่บ้านนี้
ตลอดมา ขั้นนี้กินเนี่ยว่าจะกินได้แห้งเจียวจ้อยแห้งเลยอย่างนี้
อืม
แล้วว่าเราก็เห็นกันเราก็กินข้าวแหน่อยู่ทางพู้นมีหมู่กิน
โอ้กินข้าวหลายเด้มื้อเช้านี่เดี๋ยวสิกินข้าวบ่ได้บ่กินเนาะ
แม่ว่าเหลืองบ่ได้เด้อกินให้กินลงไปแล้วกินแล้ว
เอากินแหน่ล่ะไว้เนาะจะสิมากินอิหยังแต่เหล้าแท้เนาะ
กินข้าวกินยากินน้ำไอ้กินข้าวหลายอยู่คุมื้อนี้
เห็นบ่สาธิตน่ะตื่นยามมื้อเช้ามาเราซื้อนมกินเด้อันดับแรกอะเรากินเหล้าอยู่นั่นแต่เราก็กินนมเดะ
อืม
แม่น
ก็ว่าเบิ่งหนังน่ะเบิ่งดอกหัวว่าซั่นเด้จะกินข้าวบ่อิ่มพวกแบบสาธิตกับเพื่ออันผู้คนคนแก่น่ะ
เบิ่งอยู่เหรอคะ อ๋อปอบยายมาเหรอวะ
อีหลาก็บ่ด่าว่า
การปองจริง
ครับ
การปองขั้นเหียนแรงขั้นก็มู
มาเบิ่งแม่ว่าซั่นเอิ้นแม่ไปเบิ่งแม่กำลังกินข้าวอยู่แล้วเรากินข้าวก็บ่อิ่มข้าวจับหัวขวด
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่เก้านี่เพิ่นสิปล่อยอีกเด้อค่ะ วันอังคารหน้านี่เพิ่นสิปล่อยอีก
ถ้าเบิ่งน้องพอ
หัวใจอย่ามาหัวขวด
ถ้าเบิ่งน้องพอน้องพี่ตัก
หลวงพี่ต๊อกดิ
เห็นอย่างนี้
ดาราดิดาราดิ
บ่จักคือกัน
อ๋อ
เออนกเสียนกเสีย
ก็ไปเรามาจกบ่ฮู้
นกเขาเสียแล้วค่ะแม่เหลือแต่อันนั้น
แล้วบัดนี้ นกเสียแล้วบัดนี้
เหลือแต่กรงแล้วบัดนี้อ๋อ
ภาคสองเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องพี่ตอก
จ้ะ
เดี๋ยวพวกเอามาหลาบที่
เออบ่บ่บ่
บัวเลยจ้ะ
บ่ อะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ 9 มีนานะครับ 09นาฬิกา
อืมเก้าโมงเก้าโมงเช้า
วันที่เก้าเก้าโมงเช้าครับเก้าอย่างเดียวครับ รับชมทั่วประเทศนะครับ
อืม
ทางช่องกกแต้สตูดิโอครับ ปอบยายมาตอนสองครับ แล้วก็
อืมหัวขวด
เราจะมี
สาธิตเด้อ
เสื้อนะครับมาให้ FC
อืม
สนับสนุนนะครับเนาะภาคสามภาคสี่ต่อไปครับเพื่อเป็นทุน
คุ้นคุ้น
เป็นน้ำมันให้เอ่อเชียงแพรแล้วก็อยู่สกลนครเนาะอืมทีมงานอยู่คนละหมองคนละทีน้องโฟน้องนุ่นนะครับ
น้องมุก
น้องมกนะครับ
โบน้องผู้ชาย
ก็เอารถส่วนตัวมากก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อเป็นให้ทีมงานตากล้องคุมกับนะครับเนาะค่ากินค่าเขาวนะครับเนาะฝาก FC นะครับเด้อช่วยอุดหนุนเสื้อปอบยายมานะครับ ตัวละนะครับ250นะครับพร้อมส่งนะครับเด้อแม่นจะบอก
แม่นค่ะสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ
250นะครับ
มีสีเดียวเด้อสีดำ
คอมเมนต์ สีดำครับกสิแล้วแล้วครับคอมเมนต์มาครับไพ่จิจองนะครับเนาะในสายจิดินเพิ่น
FC บางคนก็มาจำไว้แล้วเด้อจ่ายไว้แล้ว
เออนะ FC ให้เจรินเพิ่นจดไว้นะครับเนาะคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ละในคลิปเราต่อไปคอมเมนต์มาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะจดไว้ครับ จดจดไว้
อืม
นะครับ จองเลยครับ จองเลยครับ หรือว่าโอนมาก็ได้นะครับ อืมเลขที่บัญชีอะไร
ใส่บัญชีเลขที่บัญชีฉันเหรอ
ฉันก็ได้แล้วแต่
บอกเพิ่นไปก็ได้ของเธอ
ง่ายๆนะครับ โอนมานะครับ แล้วก็ทักมานะครับเนาะนะครับเลข
ที่เพจ
ทักในเพจไม่ค่อยได้อ่านนะครับ พี่น้อง
เอาเอาจังซี่ เธอก็ใส่เลขบัญชีเธอไว้เลยอย่างนั้น
อืม
สามหกหกสองสามสองศูนย์สองเก้าสองไทยพาณิชย์
บัญชีใคร FC โอนแล้วก็ทักมาครับ ทักมาทั้ง
เพจฉันก็ได้
เพจนะครับเนาะ
เพจเมียเสี่ยปูจวดเดอะซีรีส์เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดโอนแล้วก็ส่งมาให้ลิ้นเดี๋ยวลิ้นจะจดอย่างรายละเอียดไว้
เพจนะครับเด้อ ส่งสลิปมาครับส่งสลิปมาเดี๋ยวจะลง ลงบัญชีไว้นะครับเนาะ
อืม
จดไว้นะครับเนาะ
เออเฮ็ดไว้
เดี๋ยวจะเราจะมาถ่ายทอดสดอีกรอบนึงอยู่
อืม
ครับเสือปอบยายมานะครับ
เสื้อปลอมนี่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องเขียนแบบเขียนอิหยัง
เอาไปย่างจุ๋ยน้ำตลาดนัดนะครับเด้อไปย่างจุ๋ย
ยังตุ้ย
ใส่ใส่แล้วกันเนี่ยถ่ายรูปไม่เบิ่งครับนั่นนะคือหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับเนาะปอบยายมาของเรานะครับภูมิใจไปนำกันพี่น้องป้องไปสู่บุญสุขกันครับอ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่นะครับเอาเงินมาให้ทำเมีย
จ้า
ถ้าจะให้จ้างต๊อกงานหอดเครื่องทางครับเดี๋ยวรถกลับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยว